'Cause I don't want nobody change me now. 'Cause I like to be myself.
สวัสดีมากครับ รีวิวนักเตะคลิปนี้ถึงทีของทีมจากแดนกระทิงดุเรดบูไทยแลนด์ทุยไม่ใช่แล้ว <laughs> อย่าไปแวะตรงนั้นเลยนะทุกคน skill ปากมาตั้งแต่ต้นคลิปเลยเกลียดให้ตายเถอะ <laughs> วันนี้จากแดนกระทิงดุครับลาลิก้าสเปนนั่นเองนะฮะแหมแค่พูดถึงลีกสเปนนี่ก็ทราบกันดีแล้วนะครับว่านักเตะนี่คุณภาพขนาดไหนนะฮะไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอนะครับเพราะฉะนั้นครับคลิปนี้ลากันไปก่อนทุยจะบ้าเหรอ <laughs> คลิปนี้ยิ่งต้องมาดูนะฮะว่าค่าพลังมันจะสะเดาเขย่าไขขนาดไหนแต่ก่อนอื่นนั้นนะฮะอย่าลืม subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับทั้ง KID.MAI.OGG Channel แล้วก็อาเขตรันเป็นช่องหลักของผมเองด้วยนะครับเอาล่ะเราไปดูค่าพลังพร้อมๆกันเลยละกันนะฮะ หาเรื่องเสียตังค์ตลอด <laughs> มาเริ่มกันที่กองหลังพันดุคนนี้ครับเซอร์จิโอ รามอสครับจากเรอัลมาดริดนะฮะ status เริ่มต้นที่ 94 แล้วก็ไปตันที่ 96 นะครับอายุการไปนี้ 33 ปีฮะแล้วก็ดูตำแหน่งการยืนครับแผงหลังนี่เล่นได้ทุกตำแหน่งนะครับรวมไปถึงขยับขึ้นมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับได้อีกด้วยนะครับ ค่าพลังเกมรุกอยู่ที่ 71 ครับ finishing การจบสกอร์อยู่ที่ 82 เท่าเดียวกันกับ kicking power นะครับเท้าข้างที่ไม่ถนัดก็สามารถพอเล่นได้จ่ายสั้นอยู่ที่ 82 ครับจ่ายยาวอยู่ที่ 86 นะฮะการควบคุมบอลอยู่ที่ 83 นะครับการเลี้ยงอยู่ที่ 81 เท่าเดียวกันกับการครองบอลเหนียวแน่นนะครับ speed อยู่ที่ 84 ครับ speed ต้นอยู่ที่ 80 ออกตัวนี่พอได้เลยนะครับสำหรับกองหลังนะฮะความแข็งแกร่งของร่างกายใช้ได้ครับ 91 นะครับเท่าเดียวกันกับ stamina ความอึดความถึกของร่างกายไม่ค่อยเหนื่อยนะครับ จุดเด่นของเขาอยู่ที่เกมรับครับ heading ลูกโหม่งนะฮะอยู่ที่ 96 แล้วก็การกระโดดอยู่ที่ 99 เต็มเลยนะครับค่าพลังเกมรับครับอยู่ที่ 93 นะฮะการแย่งบอลอยู่ที่ 96 แล้วก็ความกระตือรือร้นอยู่ที่ 97 ถือว่าค่าพลังน่าสนใจกันเลยทีเดียวสำหรับเซอร์จิโอ รามอสนะครับ มาต่อกันที่ซามูเอล ชุกวูเซครับตัวรุกทางฝั่งขวาครับ status เริ่มต้นที่ 87 แล้วก็ไปตันที่ 97 กันเลยทีเดียวนะฮะการ์ดใบนี้อายุ 20 ปีนะครับตำแหน่งการยืนก็สามารถเล่นได้ทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วก็เป็นหน้าเป้าได้ด้วยนะครับรวมไปถึงลงมาเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกก็เล่นได้นะครับเกมรับอยู่ที่ 90 ครับ finishing การจบสกอร์อยู่ที่ 86 นะฮะ kicking power การเตะแรงอยู่ที่ 85 ครับเท้าข้างที่ไม่ถนัดเล่นได้ไม่ดีนะครับจ่ายสั้นอยู่ที่ 84 ครับจ่ายยาวอยู่ที่ 82 นะครับลูกฟรีคิกไม่ได้นะครับอยู่ที่ 76 เท่านั้นเองนะครับจุดเด่นอยู่ที่การเลี้ยงครับ การควบคุมบอลอยู่ที่ 97 นะครับการเลี้ยง 99 เต็มเลยนะฮะครองบอลเหนียวแน่น 95 เหนียวมากนะครับแล้วก็ balance ของร่างกายดีครับ 95 เช่นเดียวกันนะครับความเร็วอยู่ที่ 99 เต็มครับ speed ต้นก็ 99 เช่นเดียวกันนะฮะตัวนี้โอ้โหน่าสนใจนะครับเนี่ยแต่ว่าความแข็งแกร่งของร่างกายอยู่ที่ 80 เท่านั้นเองก็ยังถือว่าไม่ค่อยหนาเท่าไหร่นะครับ ความอึดของร่างกายอยู่ที่ 90 นะครับ แต่ว่าจุดอ่อนอยู่ที่ลูกโด่งนะฮะ heading อยู่ที่ 73 เท่านั้นเองนะครับ การกระโดดอยู่ที่ 79 เกมรับอยู่ที่ 65 นะครับ การแย่งบอลอยู่ที่ 66 แล้วก็ความกระตือรือร้นอยู่ที่ 70 นะครับสำหรับตัวนี้ ค่าพลังเกมรุกนี่ถือว่าสุดยอดเหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ มาต่อกันที่มิดฟิลด์ทางฝั่งขวาของทีมชาติญี่ปุ่นครับคุโบะนะฮะ status เริ่มต้นที่ 86 แล้วก็ไปตันที่ 97 โอ้โห นี่ถือว่าสูงมากๆเลยนะครับ การ์ดใบนี้อายุแค่ 18 ปีเท่านั้นเองนะครับ และมาดูตำแหน่งการยืนครับ ตรงกลางเกมรุกนี่เล่นได้หมดเลยนะฮะ แล้วก็ยังขยับขึ้นมาเป็นหน้าต่ำได้อีกด้วยนะครับ เกมรุกอยู่ที่ 92 ครับ finishing อยู่ที่ 84 นะฮะ kicking power ครับ เตะแรงมากนะครับ 97 เล่นได้ข้างเดียวแหละครับเท้านะฮะ จ่ายสั้นอยู่ที่ 93 ครับ จ่ายยาวอยู่ที่ 85 นะครับ ฟรีคิกอยู่ที่ 88 ก็พอได้ แต่ก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ลูกโค้งใช้ได้ครับ 90 นะฮะ จุดเด่นอยู่ที่การเลี้ยงบอลครับ การควบคุมบอลอยู่ที่ 99 นะครับ เลี้ยงบอลอยู่ที่ 99 เช่นเดียวกันนะฮะ แล้วก็ครองบอลเหนียวแน่นรวมไปถึง balance ของร่างกายเต็มหมดเลยนะฮะ โอ้โห skill การเลี้ยงนี่เรียกได้ว่าเทพสุดๆนะสำหรับตัวนี้นะครับ speed อยู่ที่ 92 ครับ แต่ว่าออกตัวเร็วมากนะฮะ 97 นะครับ ความแข็งแกร่งของร่างกายอยู่ที่ 81 นะฮะ แล้วก็ความอึดความถึกของร่างกายอยู่ที่ 93 ครับ จุดอ่อนอยู่ที่เกมรับแล้วก็ลูกโด่งนะฮะ heading อยู่ที่ 75 เท่านั้นเองนะครับ การกระโดดอยู่ที่ 76 นะครับ เกมรับอยู่ที่ 67 แล้วก็การเบียดแย่งบอลอยู่ที่ 69 ก็ถือว่าน้อยนะครับ มาต่อกันที่มิดฟิลด์ตัวรุกครับ โอเดนการ์ดนะฮะ status เริ่มต้นที่ 92 แล้วก็ไปตันที่ 98 นะครับ การ์ดใบนี้มีอายุ 21 ปีนะฮะ แล้วก็ด้านหน้านี้เล่นได้เกือบหมดเลยนะครับ ซ้ายขวาหน้าต่ำนะครับ แล้วก็มิดฟิลด์ตัวรุก มิดฟิลด์ตรงกลาง แล้วก็ซ้ายขวานี่ก็เล่นได้ด้วยนะครับ เกมรุกอยู่ที่ 86 ครับ finishing อยู่ที่ 86 เช่นเดียวกันนะฮะ kicking power อยู่ที่ 81 เท้าข้างที่ไม่ถนัดไม่สามารถเล่นได้ดีนะครับ จ่ายสั้นอยู่ที่ 92 ครับ แต่ว่าโยนยาวดีนะฮะ โยนไกลอยู่ที่ 95 เลยนะฮะ kicking power อยู่ที่ 89 แล้วก็ลูกโค้งอยู่ที่ 92 นะครับ จุดเด่นอยู่ที่การเลี้ยงบอลอีกเช่นเดียวกันนะฮะ ดูครับ 99 เต็มทุกจุด โอ้ <laughs> สุดยอดนะฮะ ทั้งการครองบอล การเลี้ยง การควบคุมบอล balance ร่างกายดีมากนะครับ speed อยู่ที่ 90 ครับ ออกตัวอยู่ที่ 92 นะฮะ ความแข็งแกร่งของร่างกายอยู่ที่ 82 ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ stamina ครับ ความอึดอยู่ที่ 91 นะครับ จุดอ่อนอยู่ที่ลูกโหม่งครับ heading อยู่ที่ 74 นะครับ การกระโดดอยู่ที่ 77 นะฮะ เกมรับก็ไม่ได้นะครับ 69 แน่นอนอยู่แล้วนะครับ น่าสนใจกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับค่าพลังตัวนี้นะฮะ มาดูมิดฟิลด์ตัวรุกทางฝั่งขวาอีกเช่นเดียวกันนะฮะ โอ้วันนี้มิดฟิลด์ตัวรุกทางฝั่งขวามาให้เลือกเยอะเลยนะฮะ เฟอร์รานตอเรสครับ จากวาเลนเซียนะฮะ status เริ่มต้นที่ 89 แล้วก็ไปตันที่ 99 โอ้โห ตัวนี้ทุกคน เป็นไง <laughs> การ์ดใบนี้อายุอยู่ที่ 19 ปีนะฮะถนัดก็อย่างที่บอกนะครับตัวรุกทางฝั่งขวานะครับแต่ว่าสามารถเล่นซ้ายกับหน้าเป้าได้ด้วยนะฮะ ค่าพลังเกมรุกอยู่ที่ 95 ครับ finishing อยู่ที่ 85 นะครับ kicking power อยู่ที่ 75 ไม่ดีเท่าไหร่นะครับเล่นได้ทั้งซ้ายและขวานะฮะจ่ายสั้นอยู่ที่ 86 และจ่ายยาวอยู่ที่ 87 นะครับ ball control ครับการควบคุมบอลอยู่ที่ 99 เต็มนะฮะรวมไปถึงการเลี้ยงด้วยเช่นเดียวกันนะครับครองบอลเหนียวแน่น 97 แล้วก็ balance ของร่างกายอยู่ที่ 97 นะครับ speed ดีมากครับความเร็วอยู่ที่ 99 เต็มนะฮะออกตัว 96 นะครับแต่ว่าความแข็งแกร่งของร่างกายนี่แค่ 74 ไม่ค่อยดีนะครับไม่ค่อยเหนื่อยละฮะตัวนี้ stamina อยู่ที่ 95 เลยนะฮะ heading แค่ 73 นะครับถือว่าแย่นะครับ jumping ก็ 73 เช่นเดียวกันนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ โอ้ค่าพลังก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะฮะตันที่ 99 เลยอ่ะพ่อคุณนะพ่อณเดชน์ <laughs> มาต่อกันที่หน้าต่ำที่หลายๆคนถามถึงครับเจ้าเฟลิกซ์ครับโอ้ตัวนี้กลับมาแล้วนะฮะผมมีอยู่ตัวหนึ่งสุนัขไม่รับทาน <laughs> มันไม่เข้ามือผมนะฮะ status เริ่มต้นอยู่ที่ 93 ครับแล้วก็ไปตันที่ 101 นะครับโอ้โห พระเจ้าประคุณดุนช่องอายุ 20 ขวบพอดีพอดีนะฮะตำแหน่งการยืนก็นี่แหละครับหน้าเป้าหน้าต่ำฝั่งซ้ายนะครับตัวรุกตัวกลางซ้ายขวาได้หมดนะฮะเกมรุกอยู่ที่ 93 ครับ finishing อยู่ที่ 96 นะครับ Kicking Power 94 เล่นได้ทั้งซ้ายและขวานะครับจ่ายสั้นดีครับ 95 นะครับจ่ายไกลโยนยาวก็พอได้นะครับ 92 นะครับฟรีคิกไม่ได้เลยนะครับจุดเด่นอยู่ที่การเลี้ยงบอลครับ การควบคุมบอลอยู่ที่ 99 เต็มนะฮะการเลี้ยงบอลอยู่ที่ 98 ครองบอลเหนียวแน่นอยู่ที่ 99 แล้วก็ balance ของร่างกายอยู่ที่ 98 นะครับ speed ครับความเร็วอยู่ที่ 96 นะฮะแล้วก็ speed ต้นออกตัวเร็วครับ 99 นะครับความแข็งแกร่งของร่างกายแค่ 78 นะครับ stamina อยู่ที่ 94 นะครับ heading 89 นะครับแล้วก็จัมป์อยู่ที่ 90 นะครับสำหรับเจ้าเฟลิกซ์โอ้โหตัวนี้หลายๆคนรอนะฮะไม่มานานแล้วนะครับตอนนี้เขามาฮาแวล <laughs> ยังไงก็ต้องเอากันล่ะนะครับใครที่ยังไม่มีนะฮะเอาไปลองซะ <laughs> มาต่อกันที่มิดฟิลด์ตัวรับครับมานูเอล กาเซีย status เริ่มต้นที่ 85 แล้วก็ไปตันที่ 90 ถือว่าไม่สูงนะครับแต่ว่าสามารถยืนได้หลายตำแหน่งนะครับทั้งตัวรุกตัวรับตรงกลางแล้วก็ทางฝั่งซ้ายก็ได้ด้วยรวมถึงขยับลงมาเล่นเป็น แบ็กซ้ายก็ได้นะครับเกมรุก 81 นะครับ finishing ไม่ดีครับ 73 นะฮะ kicking power 83 แล้วก็เท้าที่ไม่ถนัดสามารถเล่นได้แต่ไม่ค่อยดีนะครับจ่ายสั้นอยู่ที่ 86 ครับจ่ายยาวโยนไกลอยู่ที่ 82 นะครับการควบคุมบอลอยู่ที่ 86 นะฮะการเลี้ยงไม่ดีครับ 79 นะครับการครองบอลเหนียวแน่นนี่ไม่ดีเหมือนกันนะฮะแค่ 74 นะครับแล้วก็ balance ของร่างกายแค่ 75 นะครับ speed 81 ถือว่าไม่เร็วนะฮะ speed ต้น 83 นะครับพอๆกันนะครับความแข็งแกร่งของร่างกาย 91 ใช้ได้นะครับรวมไปถึง stamina เท่าเดียวกันด้วยนะครับ heading 86 นะฮะ jumping 83 แล้วก็เกมรับอยู่ที่ 85 การเบียดแย่งบอลชนะอยู่ที่ 88 แล้วก็ความกระตือรือร้นต่อเกมอยู่ที่ 86 นะครับ ตัวนี้ถือว่า ค่าพลังไม่ค่อยสุดเท่าไหร่สำหรับผมนะครับ มาลุยกันต่อที่แบ็คขวาครับ สำหรับดาเมียนโซเรสนะครับ status เริ่มต้นที่ 88 แล้วก็ไปตันที่ 93 นะฮะ อายุการไปนี้อยู่ที่ 31 ปีนะครับ สามารถเล่นได้ทั้งซ้ายและขวา แต่ว่าถนัดแบ็คขวามากกว่านะครับ เกมรุกอยู่ที่ 79 ครับ แล้วก็ finishing อยู่ที่ 74 นะฮะ kicking power อยู่ที่ 80 เล่นได้เท้าข้างเดียวนะครับ low pass อยู่ที่ 85 นะครับ long pass อยู่ที่ 86 แล้วก็ฟรีคิกก็ไม่ได้แน่นอนนะครับ 89 ไม่ถือว่าดีนะฮะ การควบคุมบอลอยู่ที่ 80 ครับ การเลี้ยงอยู่ที่ 84 แล้วก็การครองบอลเหนียวแน่นอยู่ที่ 78 เท่านั้นเองนะครับ balance ของร่างกาย 88 นะครับ จุดเด่นที่พอมีให้เห็นก็คือความเร็วครับอยู่ที่ 95 นะครับ แต่ว่าออกตัวช้าครับ 89 นะฮะ ความแข็งแกร่งของร่างกาย 78 เท่านั้นเองนะครับ stamina อันนี้เหนื่อยยากหน่อยนะครับ อยู่ที่ 96 เลยนะฮะ heading ไม่ดีครับ 71 เท่านั้นเองนะครับ การกระโดดอยู่ที่ 78 นะครับ เกมรับอยู่ที่ 89 นะฮะ ball winning การแย่งบอลอยู่ที่ 80 แล้วก็ความกระตือรือร้นต่อเกมอยู่ที่ 84 เท่านั้นเองนะครับสำหรับโซเรสนะครับ มากันที่มิดฟิลด์ตัวรุกทางฝั่งขวาอีกหนึ่งคนครับวิลเลียมส์นะครับ status เริ่มต้นที่ 90 แล้วก็ไปตันที่ 95 นะครับ แล้วดูตำแหน่งการยืนครับ เกมรุกด้านหน้านี้เล่นได้หมดเลยนะฮะ รวมไปถึงลงมาเป็นทางฝั่งของมิดฟิลด์ฝั่งซ้ายขวาแล้วก็ตัวรุกได้อีกด้วยนะครับ เกมรุกอยู่ที่ 92 ครับ finishing 93 นะฮะ kicking power ไม่ค่อยดีฮะ 84 นะครับ จ่ายสั้นอยู่ที่ 85 ครับ จ่ายไกลอยู่ที่ 82 นะครับ ball control การควบคุมบอลนะฮะอยู่ที่ 89 การเลี้ยงอยู่ที่ 93 นะครับ แล้วก็ครองบอลเหนียวแน่นอยู่ที่ 85 นะครับ balance ไม่ค่อยดีครับ 78 นะฮะ จุดเด่นอยู่ที่ความเร็วครับ speed 99 นะฮะ แล้วก็ speed ต้นอยู่ที่ 97 นะครับ ความแข็งแกร่งของร่างกายใช้ได้ครับ 92 นะครับ เท่าเดียวกันกับ stamina นะครับ ลูกโหม่งไม่ค่อยดีครับ 77 นะฮะ แล้วก็การกระโดดอยู่ที่ 87 นะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ วิลเลียมส์นะครับ มาต่อกันที่ผู้รักษาประตูกันบ้างนะครับสำหรับเตอร์สเตเกนครับ ตัวนี้หลายๆ คนนี่ชื่นชอบนะครับ เพราะว่า โอ้โห สุดๆ จริงๆ ความเหนียวนะฮะ status เริ่มต้นที่ 95 ครับ แล้วก็ไปตันที่นี่เลยฮะ โอ้ 95 เช่นเดียวกัน <laughs> การบดีอายุ 27 ปีครับ ตำแหน่งผู้รักษาประตูนะฮะ มาดูค่าพลังที่น่าสนใจนะครับ Kicking Power อยู่ที่ 94 นะครับ เล่นได้ทั้งซ้ายและขวานะฮะ จ่ายสั้นอยู่ที่ 85 โยนไกลอยู่ที่ 86 นะครับ ความแข็งแกร่งของร่างกายอยู่ที่ 91 แล้วก็ความดีต่อเนื่องนะครับ jump การกระโดดของเขาอยู่ที่ 95 นะฮะ แต่ว่าที่สำคัญจุดเด่นของเขาแน่นอนครับ มาดูที่ goalkeeping ครับ โอ้โห 99 ทุกจุดครับ <laughs> ตัวนี้รับรองไว้ใจได้นะฮะ โอ้ น่าสนใจกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีผู้รักษาประตูเทพๆนี่ตัวนี้นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกกันเลยทีเดียวนะครับ เสียตังค์อีกแล้ว <laughs> และมาถึงตัวสุดท้ายจากแพ็คลาลิกาสเปนนะฮะดิเอโก้คาร์ลอสนะครับเซนเตอร์แบ็กจากเซบีย่านะฮะ status เริ่มต้นที่ 91 แล้วก็ไปตันที่ 96 นะฮะ ตัวนี้มีอายุอยู่ที่ 26 ปีนะครับ เล่นได้ตำแหน่งเดียวเลยนะฮะเซนเตอร์แบ็กนะครับ เกมรุกก็อย่างว่าแหละนะครับ แค่ 66 นะ finishing ก็ 65 นะครับ kicking power 83 นะครับ เท้าข้างที่ไม่ถนัดก็สามารถพอเล่นได้บ้างนะครับ 81 กับ 83 นะครับ จ่ายสั้นจ่ายยาวตามลำดับนะฮะ การควบคุมบอลอยู่ที่ 81 dribbling การเลี้ยงไม่ดีแน่นอนนะฮะ 77 นะครับ การครองบอลเหนียวแน่นอยู่ที่ 74 เท่านั้นเองนะครับ balance ของร่างกายพอได้นะฮะ 85 นะครับ ความเร็วอยู่ที่ 88 ครับ ออกตัว 90 ถือว่าใช้ได้นะครับ ความแข็งแกร่งของร่างกายอยู่ที่ 93 นะฮะ stamina อยู่ที่ 91 แล้วก็ฟอร์มดีนะครับ ฟอร์ม 7 เลยนะครับ heading พอได้ครับ 89 นะครับ การจัมป์การกระโดดอยู่ที่ 95 แล้วก็ค่าพลังที่เป็นจุดเด่นของเขาคือค่าพลังเกมรับนะครับ อยู่ที่ 99 เต็มกันเลยทีเดียวนะฮะ การแย่งบอลอยู่ที่ 93 ครับ แล้วก็ความกระตือรือร้นอยู่ที่ 94 นะครับ และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของลาลิก้าสเปนแพ็กนี้ครับ โอ้โห ค่าพลังนี้เรียกได้ว่าสุดๆนะฮะ น่าสนใจหลายตัวกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเพื่อนๆจะได้ตัวไหนก็มั่นหมายกันเอาไว้ <laughs> แพ็คหน้านี้มาอย่างแน่นอนนะฮะ แล้วก็มาลุ้นกันว่าเราจะได้ใครไม่ได้ใครอย่างที่เราตั้งเป้าหมายไว้หรือเปล่านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจนจบคลิปนะฮะ อย่าลืมก่อนจากกันไปนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ทาง KID.MAI.OGG Channel แล้วก็อาเขตรันด้วยนะครับ คลิปนี้ไปกันแล้วคลิปหน้าปะกันใหม่สวัสดีมากจ้า เตรียมตังค์เลยนะ <laughs>